นึกว่ามุ้งขาดเทห้อยแดด
แปดสี่
อ้าว เบิ่งพี่น้องบักเถาพลังเบิ่งซอยแหน่
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งบักเถาพลังมันเฮ็ดเส้นแม่มันนะ แต่ตีหนึ่งฮอดจักโมงก็
หกโมงเช้า
<laughs> เบิ่งพี่น้องสิว่าบักพลังเถาเอ้ย
แดด
ป้ากวนได้ก็บ่ลุกพี่น้องเอ้ย
กลางเว็นนั่นนี่กวนมันก็บ่ลุก
กลางเว้นน่ะเฮ็ดได้ก็บ่ลุกว่าซั่น อืมว่าสิกลับมาหาผู้สาวเพิ่นพี่น้อง อ่า เขาอันน้องสาว ปารีหั่นแหละ นี่เนี่ยเฮือนใกล้ๆแหละเนาะปารีเนาะเมียแม่บ่าวโอมได้ลูกได้ผู้หญิง
ได้แต่ว่า
พาคิดว่าอยู่ในเฮือนนี้เห็นเพิ่นลงเพจไว้แล้วว่าอยู่ปากซองพุ ได้ คืนหนึ่งเลยเนาะ หาก็ได้คืนหนึ่ง
ได้ตอนบ่ายบ่าย
จักโลจักขีดนะ
บ่ได้ถามเอลี
อืมหักเบิ่งน่ะหนาบักใหญ่
หักท้องกับบักใหญ่
เออใหญ่เลยคิดว่ามันสิเป็นผู้ชายแบบว่ามันเป็นเมียบักฝรั่งเฒ่า
ลื่นกันเดือนหนึ่งวะ
อืมลื่นกันเดือนหนึ่งพอดีมึงดูพี่น้องคนเต็มเดือนมื้อนี้เนาะวันที่แปด สบายดีเด้อยามสวยๆพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิเข้ามา เบิ่งคนน้อยพี่น้องเอ้ยเขาพันยังอยู่ปากซองพุคิดว่าไปได้ในนี้ ไปได้ในนี้นั่นหมอเขาเจ้ากินเลี้ยงแล้วไปพุ่นพี่น้องเอ้ยไปปากซอง
ได้ในหม่องเฮาเลี้ยงนะก็ได้ในหม่องเฮาเกิดเพราะว่าไปเกิดสุขศาลานั่น สุขศาลาเขาเจ้ามีมีงานนะก็เลยส่งปักซอง
อืมก็เลย เออที่จริงนั่นคันแม่นน่ะอยู่ก็ได้เขาเดียวห้องแม่เก่าเนาะ
อืม
บ่แม่นแม่หัวสาว บักเฒ่ามึงเอ้ยจะแม่นสาดกลางคืนละเฮ็ดเส้นเขา
อืม
กลางเว้นมึงดูน่ะพี่น้อง ตีหนึ่งฮอดหกโมง
จักหยำอีหยัง
<laughs> นี่คือผู้เฒ่านี่โอ้ยโอ้ย อื้อ โอ้ยเอามักหน้ามาบีบใส่ปากมันหน่อยซุ สิมาเฮียนขี้ข้านนี่
แขนขอบักใหญ่
คันไปเป็นแนวนี้นะห้วย แม่นี่สิจ่อยโซ่ตายพู้นแหละ <coughs> อืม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  หักอันนมน่ะก็กินหักให้บ่
อืมกิน กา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 กทั้งดูดทั้งกาจม แม่ว่ามึงสิเถียงเฮ็ดหยังมันนมป๋องมันบ่แม่นนมแม่ ทั้งดูดทั้งชิด
พี่น้องเบิ่งซอยแหน่พี่น้องว่ามันจักเดือนอันนี้นะนี่สำคนหาเดือนนี่เบิ่งดูนะน่าๆๆเว้าละหัว อืม อืมเล็บตัวเองเด้อเฮ็ดนั่นน่ะ
เล็บมัน
เล็บนั่นมึงดูมือนะให้ก็มือเด็กน้อยหาเดือน เขาเอาอุ้มลูกเขาแต่จักเดือนก็สามเดือน
อืม
มาแทกเบิ่งน้องเพิ่นน่ะใหญ่กว่าเพิ่นหากัน ป้ายาวแห้งนะยาวเอ้ย
อืม
พุ่นน่ะคมๆพุ
คมได้เล็บเด็กน้อยมันบาง
โอ้ยเบิ่งกูสิยิกอันก้นมันก่อนเบิ่งกูสิยิกหำมันก่อนผู้เต็มอยู่เหนียวนี่
แพมเพิร์สกับแผ่นที่สามกลางคืนนะ
โห
อืมคงกินแต่นม
อืมเบิ่งพี่น้องแข้งขานะ เบิ่งเบิ่งให้ป้าเบิ่งดูเหยียดให้ป้าเบิ่งดูลูก ผู้อุ้ยไผสิไปอดใจได้พี่น้องกึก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 โตยังอ่ะนะมึงดูนะยับลงยับลงแล้วนะ เบิ่ง มึงเป็นอะไรแท้กูสิ ถอดออกก่อนผู้ป้า มันเรือเกินเรือหน่อย ปานนี้แม่เฮ็ดได้ได้ เอฟ ซี ว่าว้ายป้าวาอย่าเพิ่งปะน้องไปนะ <coughs> ยังบ่ฮอดมื้อบ่ทันว่าพี่น้องเอ้ยมันสิไปบ่ไปดอก
มันฮอดมื้อคันมีผู้เอาให้ก็ไปได้
โอ้ย เว้าพื้น อันนี้เว้าพื้นบ่แม่นอันนั้น โอ้ยปาบ่ได้ดอกยาว
ย้านแต่ย่าเลาบ่เอาทั้งอีลอยทั้งอีมี่สามคน
อื
สมมุติว่าพ่อก็ไปเฮ็ดงานเดะซะ
ม บ่แม่นเว้าคันแม่นยายมีอยู่เลาก็บ่ให้มึงไปเลาบ่รับเอา อันนี้เรื่องจริงเออ
เลาบ่เอาให้อีแม่น่ะเลาบ่เอา
แต่อีเคียวเรายังบ่เอา อันนี้เรื่องจริงพี่น้อง
คันมันได้ปีปลายน่ะเลาเอาให้อีแม่แต่คันแดงๆน่ะเลาบ่เอา
อืม อืม
เลาว่าบัดยามมันเป็นหยังมามันสอ
เอาจริงๆนั่นใจน่ะสิมึงสิถิ่มได้แต่ยาว
ได้คันมีผู้เอาให้
เออ มึงสิบ่คิดฮอดติ
ฮ้วยคิดฮอดก็เฮ็ดแนวใดซะ
อาโกย
กินนมอาทิตย์หนึ่ง อั่น เดือนหนึ่งเบิดหกกล่องไผเคยมี
กล่องเท่าใดเกาะ
กล่องหนึ่งสองร้อยซาว
หกกล่อง
อืม แบบถูกเด้อนะนม
หกกล่องเท่าใดพัน
พันปลาย
เดือนหนึ่งพันปลาย
แบบแพมเพิร์สนางอีกสามร้อย
อืม สมมุติไปสมดอกหมากพริกนี่คันไปเฮิงน่ะได้ อันนี้เว้าเรื่องจริงๆ เขาไปน่ะได้ผู้ละหมื่นกว่าบาทพี่น้อง เขาไปเป็นเดือนบ่ยาว
เป็นเดือนจั่งได้เป็นหมื่นกว่า
เออ เป็นเดือนจั่งได้เป็นหมื่นกว่าบาท เขาให้วันละ
วันละสองร้อย
อืม
จักแล้วปีนี้เขาสิให้กว่าเก่ารึจั่งใด
วันสองร้อยได้ติหมื่นกว่าบาท
ได้แต่ว่าของแนว คนเก่าเขาก็ให้โบนัสให้ค่าแรง
เออมันมีโบนัส อืมอืมอืม โอ้ย กูสิเฮ็ดแนวใดก็ตาม กูบ่ได้สน มึงดูพู้ หำเอ้ย มึงอย่าเกินไปหลาย มึงอย่าเฮียนขี้คร้านเกินนะบ่าวหลาย โหโหโห เอ้า
จับแข้งแม่ทอนจับแข้งบ่ได้
มันเฮ็ดแนวใด
จับแข้งมันพลิกโลด
มันบ่เคย มึงดูพู้ ป๊า มันเกินน้อยพี่น้องเอ้ย มึงดูสิตกที่นอนแล้วนะ นอนแนวใดนั่นน่ะ บ่
บิดคิงขี้คร้าน
อืม อาบน้ำมื้อจักเทื่อ
มื้อละเทื่อ
เบิ่งกูสิบิดหำมันก่อน สิมาเฮ็ดหำย้านตับสาบอยู่นี่
บิดขามันนี่นะนี่นี่แน่
พ่อกับอันเอื้อยน่ะเมื่อแต่ดึกๆบ่ได้กินข้าวอัน บ่ได้กินข้าวเช้านำ
เมื่อเบิ่งแม่ประจำแม่มา
อัน ผู้วินน่ะอันเฮ็ดเฮ็ดกินให้แม่ว่าซั่น ปิ้งปลาทู
ทอดปลาทูตำบักหุ่งให้แม่กิน
มันน่ะทอดน่ะ บักหุ่งมันก็ตำแซ่บเสย
แม่ถึงตำบักหุ่งแซ่บ
<laughs> อันแล้ว เอฟ ซี ว่าโอ้ย อันนี้แล้วผู้สิเบิ่งแม่นะว่าซั่นผู้วินน่ะ F นั่น เอฟ ซี เขาเจ้าติดตามอยู่เด้อเขาเจ้าอัน อันเบิ่งอยู่เด้อผู้วินน่ะอือ
จักแล้วบัดนี้เนาะก็แยกย้ายไปแล้วก็แล้วเนาะจักผู้ใดสิเบิ่ง
ใหญ่ก็แม่นอยู่ใหญ่เขาก็เอาลูกเอาเมียไปแต่
อืม
มันก็เบิ่งเราพวกนี้แหละ ผู้มันสิเบิ่งน่ะ
อืม บางทีก็ได้เลี้ยง
มันเป็น
บางทีก็ได้เลี้ยงตัวเองส่ำเฒ่าสิมีหยังเฮ็ดมาหลายเลย
อืม อืม กฐินน่ะนึ่งข้าวล้างถ้วยหากเฮ็ดกินนั่นบ่ทันให้เฮ็ด
นึ่งข้าวล้างถ้วยเป็นหมดเฮ็ดกินเป็นหมด
อืม เฮ็ดกินแม่บ่ทันให้เฮ็ดก่อมันนี่นะคันเฮ็ดบ่แซ่บกูติ แต่ผัวเฮ็ดบ่แซ่บยังตีหายเขาแล้ว
ดาว ดาวไข่ให้แม่กิน
อืม
แม่เฮ็ดน่ะมันติดกระทะ บัดมันเฮ็ดบ่ได้ติดได้ดาวไข่นะ
โถ่ เบิ่งดู อื
<laughs> ก็มีแต่มันหั้นแหละเฮ็ดให้กิน
ม ได้ลูกชายกกเฮ็ดนั่นกินให้กิน
อืม
บักลูกชายหลานนี่เด้ซะ ฮะ
หุงข้าวหุงน้ำก็เป็นหมดนะ
โหหุงข้าวก็เป็น บักลูกชายหลานเด้ซะมันสิกินฝ่ามือ
อืม
บ่เอาจักบัด เอาจักบัด บิดบิดแห้งๆซะบ่ หือซูนเอาจักบัด หึน
เพิ่นบ่มีขี้ไคลเนาะ ปกติเด็กน้อยอีไอรินน้อยมันสิมีขี้ไคลนำหัวเข่ามัน
อืม อันนี้มันเกลี้ยงแม่ซะแตกลาย
เพิ่น เพิ่นผัดบ่มี
อืม
หลังตีนมันก็สูงกว่า
แม่ซะแตกลายมึงดูอืม
หลังตีนมันก็สูงกว่าไอรินมึง
ถกไปได้ยาวกูจับ ดึงลงด้วยยาว ดึงลงเหยียดแบบนั้น
เหยียดลงมันก็เหยียดหั้นแหละมันเป็นหยัง
อืมเบิ่งพี่น้องแข่ง มันเหลือเกิน มึงดูผู้ น่ะ ทกวับโลด
ยันก็แห้งแห้ง
เบิ่งเบิ่งหำน่ะ โอ้ <laughs> เฮ็ดกิดิดอยู่ กระจกมันก้นจกด่ากะรับเสยกวนมันให้มันลุกมันก็บ่ลุกพี่น้องเอ้ย พักกลางคืนเนาะตีหนึ่งบ่นอนสอดหกโมงเช้า
อืม
มันก็เกิน ดีแท็กก็ไปแต่ดึกเมื่อคืนนี่สิแม่นกลับมา สามสี่ ทุ่มบ่จักยาว งานเร่ง
เออของแนวช่วงไผก็อยากแล้วไผก็เก็บกู้
เออ งานเร่ง
จักหน่อยก็แล้วดอก
อืม
พ่อเพิ่นว่า
อืม <laughs>
พ่อเพิ่นว่าสิไปอั่น ลงมาบ้านมื้อนี้สิไปถามเขาอัดเพื่องนำสิไปขอไปนำเขา
หม้องเก่าน่ะ
เออบ่ได้ค่านมให้ลูก
เฮ็ดให้ได้ไผสิเอาลูกซะบัดนี้
ผู้ใหญ่ก็คันว่าน่ะก็สิเมื่อปะไว้ให้แม่
เฮ้ยถามเราซะก่อนเราสิหลับอ้าวบ่เท่านั้นแหละ อืม
บัดผู้น้อยนี่ก็สิแบ่งให้แม่นี้คันปะแม่นให้แม่เบิดนะโอ้
โอ้ยมันสิกิน
ยามกลางเว็นน่ะพอทนได้แต่ตอนค่ำน่ะสารมุนวุ่นวายแรงบ่ได้กินหยัง
สิมาปะจั่งใด คันว่าเว้ารู้เรื่องใครอยู่อีเขียวก็ได้
โอ้ปัญญามื้อวานนี่นะเฮาปะไว้เรือนผู้เดียวสองเทื่อสามเทื่อ
มึงไปไส
นำเอื้อย
โถ่โอ้ย
ไปนำเอาอยู่เรือนอีมน
พ่อมันไปไสซะ
มื้อวานเขาปั่นข้าวเขาคนข้าว
พู้นน่ะมึงดูพี่น้องเอ้ยป้าอยู่เรือนผู้เดียว
อืม
โอ้ยแม่งอดสิมาตอดมึงอยู่ดอก อืม
มันก็นอนกลางเว็นของปลาอยู่เรือน
อืมกลางเว็นนั่นได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมันนอนบักอันนี้พากลางคืนบัดสอแม่ก็ บ่ได้นอนบัดนี้
อืม
อืม <coughs> ความดันก็สิมาขึ้นแล้วเนาะ บ่ได้นอน
ซัมปีแล้ว
เมื่อคืนก็นอนจมย่อๆตู้มาคนตู้ออกเมื่อ เจ็บเบิดแอวน่ะ
มันได้นอนไข้อยู่มันบ่ได้นอนนะตีอันนี้นะตี
แล้วนอนจม
มีคนเฮ็ดเช่นคนเฮ็ดเช่น
จนอีลอยปลุกมื้อเช้านี่นะบ่รู้มื้อ
อืม
อาโกเฮ็ดได้มันก็บ่ตื่นพี่น้องเอ้ยมากวนมันเฮ็ดได้มันก็ อื้ออื้อโอ้ยโอ้ยแขนยาวแขนทางนั้นน่ะดึงแขนลงมาแขนมันขึ้น เออ เออเอออะ <laughs> ผ้าห่มนะทางนี้มันอันนั้น เอ้า
เฮ็ดอะไรมันก็บ่แข็ง
นั้นเอานุนไว้เอานุนเหน็บเขา เออสิไปอิงไว้มันมันสิอยู่เออต้องเหน็บเขาโอ้โหย
มันบ่
กระบาบสูเฮ้ยรับเสยเด้อเฮ้ย ดูความคาดของมันน่ะพี่น้องเอ้ย เขาเฮ็ดได้ได้ก็เสยอยู่สิบ่ให้หึน
อืม
ในแนวระบาวคักเนาะนอนตื่นสวยนี่เนาะ
อืม
รับเสยอยู่ได้ซะ
กลางคืนเป็นตาเห็นกลางเว็นเป็นตานกเขา
อืมอืม นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย จับมันนอนแข้งน้ำโลดมันขึ้นมากันลายเถื่อแข้งมันก็เศร้า ดูดู มันเป็นตาสั่งอะไรนะซูเห็ดโขโหลอยู่ คือเด็กน้อยหาเดือน
ขามันตั้งเหงาแล้วเนาะ
หากระเดือนเต็มมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืมเดือนหนึ่งเต็มเต็ม
วันที่แปด ได้ตอนจักโมงวะ ฮะ
สองโมงกว่า
นาทีสอง
อืม
กูเข้ามาสิบเอ็ดโมง อืม เหลือเกิน
ตีนก็ยาวยาวเนาะ
อืม
ยาวกว่าตีนลูกอีนางใหญ่กว่ายาวกว่า
อืม อืมใหญ่กว่าตีนลูกเขาอีก
อืม
เชียงไผ่ปั่นขาววะ เห็นเจหน้าแดงมารับจ้างเกี่ยวข้าวยาว
ทำอืม
แคมทางนี่แหละอืม
เพิ่นได้จักคน
ห่วยพอสิบผู้ใด
อืม
เออ
สิเอาเครื่องมือมันแล้วหรือบ่
จาก สิแล้วบ่ยังบักหลายๆยังอยู่กอไผ่ต้นกระโดนนั่นพี่หลอกพู้
อืม
เอิ้นใส่อยู่โอ้มาอยู่ในว่าเพิ่นมากับลูกชายเพิ่น
อืม
ถุงสุดท้ายของบ้านนามงพี่น้อง
สิได้ปล่อยงูอยู่
เออ ลุงแบะก็แล้วตอนนี้เราก็คือสิเอาลงมาเนาะ เอาออกจากคอกค่ะว่านซืนนี่ก็ไปเปล่งน้ำให้งัวกินอยู่
แล้วปล่อย
หำเอ้ย
ไอ้
หำ หำ ป้าเห็ดนั่นนี่แห่งเป็นตาสร้างยาว
อืม
เห็ดนั่นนี่แห่งเป็นตาสร้างหน้าตานะ มึงเบิ่งในกล้องด้วยโผ มันเกินไป โอ้ย กูบ่ทนเด้อกูสิอดบ่ไหวสูกูสิพาตำตำ อืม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  อดเด้อ อืม ออกมาแล้วแบบเป็นหมูเป็นหมาเนาะ อืม
เดี๋ยวไปสั่งเหงาขาเพิ่นคือใหญ่แท้
ลูกลงนี่วะออกมาแบบเป็นหมูเป็นหมา
เหงาขาคือใหญ่แท้ลูก
จะแม่นน้องอีทินย่างก็ห่วย
อืม
ก็สิใหญ่คือกันบ่จักเนาะยาวว่าพื้น
ใหญ่ ผู้ที่หนึ่งสำหนึ่งผู้ที่สองสำสองหมอเขาเจ้าก็บอก
อืม อันแล้วยังวะ อืมแห่งสิใหญ่บ่จักแล้ว
ผู้ที่สามก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆน้ำหนักมันสิเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
<coughs> ลูกมันลูกเฮาก็คันมันซับก็ย้านผู้ชายหั้นแหละคันมันซับวะแท็กกฐินก็ย้านย้านบักทันอีกอยู่ <laughs> บัดนี้บ่มีแล้วบัดนี้นะห่วยเว้าบ่ได้แล้วเนาะบ่ทันสุดเลือดมันหลอกปอกแปกมาโก้ยอืมบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยห้องขนาดว่ากินยาคุมมันยังลอยมา
เลี้ยงลูกต้อนเฒ่า
ยังดูตอนเฒ่าบ่เอาบ่เอาเศร้าเศร้าสามหกสามเจ็ดละเศร้า
จะเป็นอีสังเด
อืมไม่ไหวแล้วกวนมันได้กับบ่ลุกพี่น้องเอ้ยมานั่งบักเฮิงเลยได้จังได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเมื่อยแต่กวนมันละบัดนี้ถ่ายคลิป
มันก็ซื้ออยู่มันก็
มันก็เซยอยู่เฮ็ดได้มันก็บ่ตื่นบ่อิบ่อีติงอยู่แม่ก็ว่าสิลินอนกลางเว้นโอ้ยนอนบ่หลับเอาจริงๆนะ
บ่พอได้นอนได้งีบหนึ่งแล้วก็แล้วบัดนี้ก็บ่หลับบัดนี้
มันนอนบ่หลับดอกมันบ่ได้อันนั้นคือกลางคืนนะฮะนอนกลางเว้นนะ
ได้น้อยเดียวแล้วก็แล้ว
ลางเทื่อตื่นมาคือผีบ้านี่นอนเว้นน่ะเป็นจักจั่งใดบ่ฮู้
เราเห็นแต่เขาเจ้านอนเว้นหึงเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงจั่งตื่น
นอนบ่ได้
ข้อยนั้นได้น้อยหนึ่งแล้วก็ตื่นนอนบ่ได้เลย
เออทำเป็นเมินตาหน่อยขึ้นมาเบิ่งอุ้ยบุญ
มันยิ้มได้เนาะ
อื้อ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 
โอ้ยโอ้ย
หือมันเป็นอะไรโผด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 อื้ออื้อ
โอ้ย
มีผู้เอาสิปาอีหลีว่าซั่นสิซ้อมเบิ่งพี่น้องมันสิปาลูกมันได้อีหลีบ่
แล้วที่หญ้าเราบ่เอาเจียนน่ะดำน่ะหลับเอาให้
อืมเว้าแล้วเจนอดำเอาให้เลามาก็จะได้ป้อนเลาอีกแล้วเนาะ
เออก็ธรรมดาอยู่แล้ว
เออธรรมดาแหล้วเรื่องน่ะก็ให้เนาะให้น้อยให้หลายเลาก็บ่ตีดอก
อืม
น้ำใจให้อยู่แล้วทางให้น่ะเว้าพื้นว่าคันเลารับเอาคันว่าพร้อมผัวเพียงเมียก็ว่าบ่เป็นแหละ
พ่อมันบ่ให้เราเอาดอก
อือคันว่าเอามือให้แม่มันนั่นมันสิยอมบ่
อืม
เออ
ให้แม่มันก็แม่มันเอาไปเนาะให้ผู้อื่นบ่ให้เอา
เออเออพู้นแหละนายดองพู้นแหละเลาสิกึ๋ยมีเอาได้กูเลาก็ว่า <laughs>
ยามเราอยากไปดอนไปเฮ็ดเวียกหั้นแหละ
เออ คันว่าเลารับเอาให้ก็ไปไผสิอยู่เรือนซะบาดนี้
บ่มีแล้วจังว่าคันแม่นป้าไปอีหลีก็ห่วงผู้วินอีกแล้วบาดนี้
แม่ใหญ่หมองเลาสิเข้ามาอยู่ให้ติกับบักวิน
แล้วให้ก็บ่ถือกับผู้วิน
เนาะก็โอ้ยเอาตามนั้นพี่น้องเอ้ยตามมีตามเกิดสถา
สิไปโรงเรียนก็ผู้ใดสิลุกนึ่งข้าวให้ไป
อืม นึ่งเองเฮ็ดเองเออ
เออ
เออโอ้ยบักหมามึงเอ้ยเมื่อกันเด้อไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าจักเสียงภาษีเขาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่ไส